พลตำรวจตรีมานพเสนากูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย เข้าไปร่วมสอบปากคำผู้ต้องหา สี่ คน ที่สถานีตำรวจภูธรบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับกรณีที่ตำรวจเขาไปตรวจยึดยาอีลาบูบูได้ ภายในร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลบ้านดู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาจากการขยายผลการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่มีการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมด้วยยาอี โดยสังคมก็ให้ความสนใจแหละครับว่าไอ้ยาอีในรูปแบบใหม่ที่มีการปั๊มลายนูนรูปลักษณะคล้ายกับตัวตุ๊กตาลาบูบู เรื่องนี้มันมีความสำคัญเนื่องจากว่าก็กลัวว่าเด็กๆเยาวชนเนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายร่วมกับฝ่ายสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่ก็ได้ดำเนินการสืบสวนขยายผล ก่อนที่จะมีการไปจับกุมผู้ต้องหาเพิ่ม แล้วก็ออกหมายจับด้วย กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนไปทราบว่าผู้ต้องหาได้หลบหนีการจับกุม ไปอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ สอง ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองเชียงราย จึงนำหมายจับเข้าไปทำการจับกุม จับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สี่ คนในคดีนี้และตำรวจก็ยังได้ไปสามารถตรวจยึดยาอีลาบูบูจำนวน ห้า เม็ด แล้วก็มียาบ้าจำนวน หกร้อย เม็ด เคตามีน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กรัม รวมไปถึงคอลลาเจนด้วย มีข้อมูลการสืบสวนขยายผลจากพลตำรวจตรีมานพระบุบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยให้การรับสารภาพว่าทั้ง สี่ คนไปได้ยาอีมาจากทางไปรษณีย์ที่ส่งมาจากกรุงเทพมหานคร ก่อนที่จะนำมากระจายจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดเชียงรายโดยตอนนี้ครับได้ทำการขยายผลจับกุมทั้งผู้ค้าผู้เสพในจังหวัดเชียงราย ก็ต้องยอมรับว่ามีผู้เสพอยู่อีกจำนวนหนึ่งก็จะต้องดำเนินการด้วย แล้วก็ในส่วนของผู้ค้าเองก็จะมีการขยายผลการจับกุม แล้วก็ไปยึดทรัพย์ที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด สำหรับการขยายผลของคดีนี้ตำรวจเนี่ยเขาสามารถไปตรวจยึดทรัพย์ของเครือข่ายยาเสพติดที่จำหน่ายยาอีลาบูบูเนี่ยมีทั้งจักรยานยนต์สองคัน รถยนต์เก๋งหนึ่งคัน แล้วก็ไปอายัดเงินในบัญชีรวมมูลค่าทรัพย์สินกว่า หนึ่งล้านบาทด้วยกันครับ